นึกออกไหม
นึกออก
อันนี้เข้าใจผิดกันไม่ได้
อืม
อย่างเช่นพื้นที่ตรงนี้มีศักยภาพ อบจเอาเงิน
อืม
มาสร้างห้องน้ำที่สะอาดมาทำที่พักให้ดีมาทำพื้นที่เชิงพาณิชย์ให้ประชาชนค้าขายเพื่อดึงนักท่องเที่ยวมาอย่างนี้ทำได้
อ๋อ บำรุงท้องที่ว่างั้นเถอะนโยบาย
อ่า ใช
เอ่อของอบจนี่นะ
ใช่ ใช่แต่
ไม่ได้เกี่ยวกับรากหญ้าปากท้องเลยใช่ไหมมันคนละส่วนเลยใช่ไหม
แต่ มันก็เกี่ยวนะมันก็เกี่ยวมันก็ดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่นักท่องเที่ยวมาใช้จ่ายใช้สอย
มันเกี่ยวแล้ว เออ
คนมันก็
อ่า
มีรายได้เพิ่มขึ้นในพื้นที่
อ๋อ
นะแต่จะให้ไปอุดหนุนราคาข้าวเงี้ยอันนี้ไม่ใช่อบจแล้ว
อืม
นะไม่มีอ่ะ
เออ
พี่สังเกตดู
อ่า
อบจเทศบาลอบตมีที่ไหนเขาอุดหนุนราคาข้าวป่ะ
อ่า ไม่ไม่เออเออไม่เข้าถึงจุดนี้เลยใช่ไหม
ใช่มันไม่ใช่อำนาจเราต้องเข้าใจเรื่องอำนาจก่อน
เราคือต้องการจุดนี้มากเลยเราต้องการจุดนี้มากเลยเราอยู่ในจุดนี้เราต้องการจุดนี้มากเลย
อ่า เราต้องเข้าใจเรื่องอำนาจก่อน เข้าใจอันนั้นเป็นเรื่องของรัฐบาลกลางอันนี้พี่ต้องไปคุยกับลุงเอง
เออ
ลุงตู่ลุง
คุยไม่ได้ลุงเนี่ย
อันนี้ต้องไปคุยกับลุง
ลุงตู่
คุยคุยไม่ได้ลุงขายให้หนูหน่อย
<laughs>